รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ใครมีความโสดเรามีความสนุกเรามานำเสนอเพลงฮิตติดชาร์ตมาเพิ่มเติมมาเจอที่ลูกทุ่งกรุงทน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมนะคะเจอกับเราสองคนเหมือนเดิมค่ะต้อนรับเข้าสู่รายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม
on TV ด้วยเหมือนเดิมเลยนะคะก็เจอกับเรานะคะก็มอบความสุขตรงนี้ตลอด1 ชั่วโมงเต็มๆกับอ้อยพนิตาวันนี้มาแล้วค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผมมีเจโก้ซ่าเสนภูสินนะครับหนุ่มอินดี้นะครับ มีดีที่อารมณ์ขวัญใจมหาชน
ชาวสยาม <laughs>
<laughs> ไม่ต้องเติมขนาดนั้นก็ได้นะฮะ
มันจะยาวไปนะคะ
ครับผม
เหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะเรามีความสุขมามอบให้คุณผู้ชมถึงที่บ้านเลย
เอาเป็นว่านะฮะสำหรับช่วงแรกของรายการของเรานะครับก็สามารถที่จะส่ง SMS กันเข้ามาได้เลยนะครับทาง 48ตอง125นะครับ48ตอง125นะครับ
ใช่แล้วนะถ้าเป็น2อื่นได้ไหม
ฮะ
ถ้าเป็น2 4 2 3
ไม่ได้ครับไม่ใช่ของเรามันจะเป็นของคนอื่นครับ
ไม่ได้ช่อง 2 5 ใช่แล้วนะ
แล้วจะมาขยายความทำไมเนี่ย
ไม่อยากจะรู้ไงบางคนกดผิดอะไรอย่างนี้
นะครับบอกได้เลยถ้าเกิดว่าคุณกดผิดนะฮะแสดงว่าคุณกดไม่ถูกนั่นเอง
ใช่แล้วถ้าคนกดถูกแสดงว่าคุณกดไม่ผิด
เออ <laughs>
ก็อยู่กันอยู่แค่นี้อะไรก็ไม่รู้นะคะอ่ะวันนี้นะคะก็ ที่ตรงนี้เนี่ยก็จะต้อนรับนะคะศิลปินมากหน้าหลายตาเลยนะคะ
ใช่ ครับผมนะครับ
อะไรพี่โก้
วันนี้รู้สึกตื่นเต้นมากเลยครับ
ไม่ใช่ ราศีไม่ให้แล้ว
<laughs> อะไร อยากจะมานั่งตรงนี้บ้างอ่ะ
ตลอด ไม่ได้นะคะอ่ะพูดถึงช่องทางการติดตามเราก่อนละกัน
ครับผมนะก็สามารถที่จะติดตามของเราได้นะครับไม่ว่าคุณอยู่ไหนนะครับก็สามารถชมรายการของเราได้เพียงแค่ว่าคุณเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปในไมโครเวฟของเราเนี่ยนะฮะ
World Wide Web
อ๋อเหรอนะครับทางเว็บไซต์ของเรานะครับทาง www.thonburi.co.th/tv ครับ
ใช่แล้วนะคะหรือว่าใครอยากจะดูย้อนหลังได้ไหม
นี่เลยนะฮะทาง YouTube ของเรา
YouTube
นะครับผมนะฮะก็สามารถที่จะจุดธูปกันเข้าไปดูได้
คลิก
นะครับทำไมนี้เป็นไรพูดไม่ค่อยถูกเลยไม่รู้เนาะ
นะคะ สงสัยจิตใจไม่อยู่กับเนื้อกับตัวหรือเปล่า
นะฮะน้องงอกก็ก่อนอื่นก็ต้องขออนุญาตถามก่อนเลยก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะคุณพิทวัฒน์
<laughs> นะสำหรับวันนี้ศิลปินของเรานะครับ
ค่ะนะคะต้องบอกเลย
รู้สึกใช่วันนี้
ทั้งสวยทั้งน่ารัก
เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยนะครับทำให้พี่เนี่ยหัวใจเด็กออกมาสักประมาณกี่ปีนี้ว่า10 กว่าปีเลยนะ
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ใช่นะครับเพราะว่าศิลปินวันนี้เนี่ยรุ่นเดียวกับพี่
รุ่นอะไรคะ
รุ่นเดียวเขากันเนี่ย
รุ่นเดียวกัน
<laughs> เราพูดยังไงวะเนี่ย
ต้อนรับพี่โก้ต้อนรับดีกว่า
นะครับผมกับน้องพิมพ์นะครับเพราะพิงแล้วก็น้องอายไก่ไก่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เชิญนั่งเลยนะจ๊ะ
เชิญครับผมนะฮะโอ้ยวันนี้ชุดน้องอายนี่เพราะสวยมากเลย
รองเท้านี่ชุดนี้
อ๋อเหรอ
ไม่ได้เลยนะ
รู้สึกว่าวันนี้น้องอายมีเพื่อนมาด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ชื่ออะไรครับ
หนูอะค่ะ
ไม่ใช่ครับเพื่อนของน้องอายอ่ะ
ไก่มาสคอตค่ะ
ไก่มาสคอตค่ะ
ไหนไหนไหนเรียกมาให้พี่หน่อยดิมีรหัสลับไหม
เขาให้ตุ๊กตามาให้น้องเขา
ฮะ อ๋ออยากได้อ่ะ
อย่ามา
<laughs> ครับผมนะครับอ่ะเดี๋ยวมีไก่มาด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ไหนอ่ะพี่ยังไม่เห็นเลยอ่ะ
กุ๊ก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 ต้องเรียกด้วย
ไหนเรียกไก่ดิ
เรียกไก่เรียกไก่
<laughs>
นี่มาแล้วนะคะ
มา มาแล้วนะครับผม โอ้โห
ก็คือเหมือนกับเป็นโลโก้ของน้องอายเลยใช่ไหม
คือแบบว่าไปไหนนี่ต้องมีไก่ไปด้วยใช่ไหมลูก
ค่ะ
ถ้าไม่มีได้ไหม
อืม ก็ไม่ใช่น้องอายใช่ไหม
ไม่ใช่น้องอาย <laughs> ปลอมของปลอมนะคะ
ก่อนอื่นนี้ต้องให้ทั้งสองเนี่ยแนะนำทักทายกับแฟนๆรายการของเรานิดนึงนะครับผมเริ่มจากน้องอายเลยครับ
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ น้องอายไก่ไก่นะคะ อยู่ค่ายเพราะพริ้งการดนตรีค่ะ
ครับผม
นะคะสาวสวย
ค่ะสวัสดีค่ะ หนูพิมพ์เพราะพริ้งค่ะ อยู่ค่ายเพราะพริ้งการดนตรีค่ะ
อืม
นะคะเป็นยังไงล่ะนะคะต้องบอกเลยว่าทั้งคู่เนี่ยไม่ได้ออกอัลบั้มคู่กัน
อืม
ใช่ไหมแต่ว่ามาโปรโมทแยกกันแต่ว่ามาด้วยกัน
ครับผมอยู่ในค่ายเดียวกันนั่นเอง
ทีเดียวเลย ค่ายเดียวกันศิลปินเป็นสังกัดอะไรนะคะทั้งคู่
เพราะพริ้งการดนตรี
เพราะพริ้งการดนตรีค่ะ
เพราะพลิงการดนตรีนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกับสาวน้อยคนนี้ก่อนละกัน
อืม อ่ะก่อนอื่นต้องถามเลยนะครับว่าตอนนี้อายุเท่าไหร่เรียนที่ไหนจ๊ะ
อายุ10 ขวบค่ะ เรียนอยู่ที่โรงเรียนโพพันวิทยาจังหวัดนครราชสีมาค่ะ
อืม
เด็กโคราช
โคราชนี่เองนะครับผม
โคราชบ้านเองนะคะเป็นยังไงคะอยู่ที่โรงเรียนหนูเรียนเก่งไหม
ก็ สอบได้ที่หนึ่งมาตลอดค่ะ
ไม่ค่อยเก่งอ่ะไอ้ที่หนึ่งมาตลอดอ่ะ
พี่ก็ได้ที่หนึ่งนะ
<laughs> หนึ่งอะไรคะ
โอ้โหคณิตศาสตร์ก็ได้เกรดหนึ่งภาษาไทยก็ได้เกรดหนึ่ง
<laughs> ทุกอย่างหนึ่งหมดเลย
หนึ่งหมดเลยเป็นหนึ่งวิชา
เด็กๆดูอยู่นี่อันนี้ไม่ใช่ตัวอย่างที่ดีเลยนะ
อ่ะเดี๋ยวมาถามน้องพิมพ์บ้างดีกว่านะครับตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับเรียนอยู่ที่ไหน
อายุ 21 ปีค่ะ เรียนอยู่ที่เซนต์จอห์นค่ะ
อื
เรียนปริญญาโท
ม
ปริญญาโทค่ะ
ด้วยเป็นยังไงล่ะ
โอ้โห
ไม่ธรรมดาเลยนะแสดงว่าต้องเรียนเก่งมากๆนี่คือแบบว่า
ใช่
จบเร็วมากๆนะ
ค่ะ จบเร็วค่ะ <laughs> จบป.ตรีเร็ว
อื ม
ก็กำลังเรียนอยู่
ค่ะนะคะ
ตอนนี้เรียนอยู่คณะอะไรครับ
เรียนอยู่เรียนการตลาดระหว่างประเทศค่ะ
การตลาดระหว่างประเทศยากไหมคะ
อืม
ก็พอสมควรเหมือนกันค่ะ
เออน้องๆก็เรียนอยู่การตลาดเหมือนกันนั่นแหละ
ตลาดอะไรคะพี่
เย็นๆก็ไปขายเห็นขายแม่ ขายอาหารตามสั่งอยู่แถวตลาดบางแค
<laughs> ว่าขายปลา อ่ะเดี๋ยวถามทั้งคู่ดีกว่านะคะว่ามาเป็นศิลปินในสังกัดนี้ได้ยังไงอ่ะเริ่มจากสาวน้อยคนนี้ก่อน
อ่า อ่ะ
ก็ตอนแรกก็ไปเดินแบบมาค่ะแล้วก็
แน่นางแบบ
แม่เหมียวเป็นกรรมการ
ครับผม
ค่ะ
แล้วแม่เหมียวก็เลยมาถามคุณพ่อว่าหนูร้องเพลง ประมาณลูกทุ่งได้ไหม ก็ตอบว่าไม่ได้เลยค่ะ
อืม
ค่ะไม่ได้เลย
เอ้าตอบไม่ได้แล้วทำไมได้มาเป็นนักร้องอ่ะลูก
แล้ว
ก็ไปเรียนกับแม่เหมียวค่ะ
อ
อ๋อไปเรียนร้องเพลงเพิ่มเติมใช่ไหมคะ
ื ม
ค่ะ
แล้วยากไหมคะเรียนร้องเพลง
ก็ไม่ยากค่ะ สนุกดี
อ
อืมืแล้วน้องพิมพ์นะครับ
ม
ค่ะก็เริ่มจากการเดินแบบถ่ายแบบเหมือนกันแล้วก็มาเล่น MV ให้กับพี่ดองพุ่มกับจนมาได้รู้จักกับแม่เหมียวแม่เหมียวก็เลยชวนมาร้องเพลงแล้วก็มีไอดอลเป็นน้องสามใบเถาด้วยเห็นน้องเขา
อืม ครับ อืม
แบบร้องเพลงลูกทุ่งน่ารักดีอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเสียงดีด้วยเนาะสามใบเถา
ครับผม ใครน้องแม่เหมียวเนาะอยากรู้จักนะไม่สนใจเอาศิลปินหน้าแปลกไปด้วยไหมครับ
แม่เหมียว และ อันนี้แบบว่าขายห้างที่ไหนมานี่เขาจะพยายามขายตัวเองตลอดแต่ไม่มีใครเอาเลยทุกคน
ฮะ เสนอตัวนะ เขาจะจับทำให้ประมาณนี้อืมคิดหนักนะฮะ
ปฏิเสธตลอดเลยอ่ะ <laughs> ก็อย่างนั้นนะคะก็เลยมีอันนี้มีโอกาสได้เรียนร้องเพลงด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะเรียนร้องเพลงกับแม่เหมียวเลย
อืมนะคะก็เลยได้มาเป็นนักร้องในสังกัดนี้นะคะ
อืม
ใช่ค่ะ
แล้วแนวเพลงที่ก่อนหน้าที่เราจะมาอยู่ในสังกัดนี้เราชอบแนวเพลงประมาณไหนลูกทุ่งเลยหรือเปล่า
ก็ส่วนมากจะไม่ค่ะไม่เคยร้องลูกทุ่งมาก่อนเลยร้องไม่เป็นเลยลูก
อ
อืม
ทุ่งร้อง
ร้องแต่สืตริงมาก่อน
ม
ใช่ค่ะก็เป็นสตริงอะไรทั่วไปเหมือนวัยรุ่นทั่วไปชอบกันค่ะ
อืม
ถือว่าเป็นการที่ว่า
คลิก
พลิกพลิกเลยนะเผ็ดเลยอ่ะ
ใช่ เห็นเลย <laughs> เอาไปเบรกกันสั้นๆสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับผม
คุณผู้ชมนะคะ SMS ก็ยังคงส่งได้เหมือนเดิม
ครับผมทาง48ตอง125นะครับทักทายกับศิลปินของเราได้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วตอนนี้ไปพักกันสักครู่หนึ่งเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกับสองสาวกันต่อค่ะ
สักครู่ครับ
เย้
บริษัทคนธนบุรีจำกัดผู้นำในมิติใหม่ของการท่องเที่ยวคุณภาพ เสนอ 5 โปรแกรมการท่องเที่ยวแบบไปกลับในวันเดียวเที่ยวเชิงพุทธะ รับเทศกาลปีใหม่ไหว้พระ9วัดนมัสการ9มงคลทั่วฝั่งธนในวันเดียว เที่ยวพุทธาราม งดงามพระปฏิมา บูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมสิริมงคลชีวิตตลอดปี ไหว้มังกรก่อบุญเทียมฟ้า แก้ชงตรงตำรา สักการะเทพมังกร ย้อนตำนานสามถิ่นดัง ไปกลับในหนึ่งวัน หัวเยาวราช ท้องฉะเชิงเทราหางจันทบุรี โอมศรีคเนสายะนมหะ สักการะพระพิฆเนศเทศกาลปีใหม่ไทยช่วงสงกรานต์การงานสำเร็จการเงินรุ่งเรือง ชีวิตรุ่งโรจน์ ไหว้พระลอยน้ำห้าพี่น้อง ย้อนตำนานกรุงศรีพึ่งบุญบารมี พุทธพัญจภาคีวารีปาฏิหาริย์อิ่มบุญเบิกบาน รับเทศกาลวิสาขะ ไหว้พระแม่กวนอิมศักดิ์สิทธิ์ลืออิทธิฤทธิ์สามปาง เดินทางสามถิ่น กินเจถือศีล ละบาปรับบุญ ห้ามงคล ห้าเทศกาล เที่ยวไม่เหมือนใคร อบอุ่นปลอดภัย มั่นใจทุกที่กับบริษัทคนธนบุรีจำกัดโทร 028013211 ถึง 14
น้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์มอร่อย ใครได้ลองก็ต้องชอบ
นั่นไง แม่ก็ชอบ พ่อก็ชอบ อุ้ยโอ้ยมากันทั้งหมู่บ้านเลย เย้ยเกือบหมดตู้อีตัวแสบน้ำเฉาก๊วยเมจิกฟาร์ม อร่อยติดใจต้องมีไว้ติดตู้
พลิกหน้าประวัติศาสตร์ของวงการวิทยุที่มีนักจัดรายการมากที่สุด
จริงเหรอ
สวัสดีครับพีเจทัศน์ครับ
พีเจตุ้มตาม
พีเจน้อง
พีเจโรด
พีเจปูนิ่มค่ะ
พีเจกิ๊กค่ะ
พีเจโยรินครับ
พีเจนุ่มนิ่ม
พีเจปาน
พีเจโบ
พีเจเจเป้
พีเจนิกพีเจบุ๊คครับพีเจวอครับ
พีเจปรีไฟพีเจอัน
พีเจการ
พีเจน็อตพีเจแชมป์
พีเจน็อต
พีเจซูฮกครับพีเจแบรี่พีเจแมนครับพีเจบารี่
พีเจเอค่ะพีเจเมโย
พีเจอยู่นะครับ
พีเจหนูดีค่ะ
โอมันพีเจซัน
88.25 Music Relax เพลงเพราะฟังสบาย 88.75 ลูกทุ่งกรุงธน จุดรวมพลของคน ลูกทุ่ง และเพลง 98.75 FM เพลงเพราะไม่ใช่เล่น 3 คลื่น 3 สไตล์ ฟังได้ทุกคน สถานีวิทยุโทรทัศน์ธนบุรี ของบริษัทคนธนบุรีจำกัด
ไม่มีอะไรทำให้คุณดูดีเท่ากับการมีรูปร่างที่สมส่วน และคุณกำลังประสบปัญหาอ้วนเกินไป หรือผอมแห้งไร้เรี่ยวแรง ใช่หรือไม่ ถ้าใช่ มันจะทำให้คุณหมดสนุกกับการใช้ชีวิต ปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายแค่เพียงนิ้วสัมผัส
เคล็ดลับง่ายๆเพียงแค่คุณมีแอป
งั้นเรามาพิสูจน์กับผลลัพธ์ที่เหลือเชื่อกันเลยดีกว่าครับ
แอปที่ 1 คลื่น 88.75 ลูกทุ่งกรุงธนช่วยสร้างความสุขกับเพลงสไตล์ลูกทุ่งและเพื่อชีวิต
รอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยิน
แอปที่ 2 98.75 Play FM จะทำให้คุณไม่พลาดกับเพลงไทยและเพลงสากล
กระวนกระวายมันรบกวนเวลาจะนอน คิดถึงเธอทุก
และแอปสุดท้ายจะช่วยให้คุณผ่อนคลายคล้ายอยู่ในสปาหรูมีระดับที่คลื่น 88.25 Music Relax
รู้สึกอุ่นใจว่ามีอะไรอะไรที่แสนพิเศษ
โหลดเลย เอาละครับคุณผู้ชมนะฮะกลับมาอยู่กับพวกเราสี่คนนะครับน้องอ้อนนะครับน้องอ้อนหายไปไหนเนี่ย
บ้าไปแล้ว
เอาเหรอ
น่ากลัวมากตื่นกลัวบ้างไหมคะเด็กที่สองแล้ว ตกใจ
น้องก็ยังไม่ชิน
ยังไม่ชินเลยนี่ก็ยังไม่ชินเหมือนกัน
เอาเหรอ
นะคะ
เพราะว่าครั้งที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
เราคุยค้างกันไว้นะครับถือว่าเป็นการที่พลิกบทบาทในการที่กลับมา ในการร้องเพลงลูกทุ่งนะครับก่อนอื่นต้องถามนิดนึงเลยนะครับว่าคิดว่าเพลงลูกทุ่งที่เราร้องเนี่ยมีเสน่ห์อยู่ตรงไหน
โดยส่วนตัวคิดว่าอยู่ตรงดนตรีจังหวะในการร้องเนื้อเพลงเนี่ยค่ะมันจะแตกต่างจากสตริงที่ร้องแบบทั่วๆไป
ครับ
จะมีเสน่ห์ในคำของเขา
แล้วร้องยากไหมคะลูกทุ่ง
มากๆเลยค่ะ
นะคะใช้เวลาเรียนนานไหมคะ
เป็นปีค่ะ
โอ้เป็นปี
เพราะว่าเริ่มต้นจากไม่ถนัดเลย เพราะว่าเนื้อเพลงแล้วความหมายแล้วหรืออะไรหลายๆอย่างที่เราจะ กลั่นพูดหรือร้องออกมามันคนละแบบกับสตริงเลยค่ะ
มี
น่าจะยาก
เอื้อนลูกคอมีอะไรหลายอย่าง
แต่ถือว่าน้องก็เก่งนะฝึกร้องปีไม่ได้เป็นนักร้องแต่พี่นี่ร้องเกือบจะ30 ปีเลยยังไม่ได้เป็นนักร้องเลยลูก
เรียนร้องเพลงก็แล้วอะไรก็แล้วก็ยังไม่ได้เป็นอีกเนาะน่าสงสารมาก นี่จะพูดให้แม่เหมียวได้ยินใช่ไหม เผื่อจะใจอ่อนสักวันหนึ่ง
เดี๋ยวถามน้องอายนิดนึงนะลูกเพลงลูกทุ่งร้องยากไหม
ยากค่ะยากมาก
ยากมากๆเลยนะคะแล้วมาพูดถึงเพลงดีกว่านะคะซิงเกิลล่าสุดเลยนะคะของน้องอายชื่อเพลงว่าอะไรคะ
ไก่ไก่ค่ะ
ไก่ไก่นะคะ
ทำไมต้องไก่ไก่อะลูกไม่เอากอไก่ไปเลยลูก ไม่รู้
น้องไม่รู้ ไม่
เขามีท่าค่ะน้องเขามีท่าแบบไก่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 
ไหนไหนไหนสอนท่าสอนท่าหน่อยสอนท่าหน่อย
ไปค่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะ
ร้องด้วย
ไก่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 
อ๋อนี่แบบ
ประมาณนี้
ก็คือปีก
ไก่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 
นั่นแหละนะคะ เพลงนี้ใช้เวลาร้องนานไหมคะไก่ไก่
ก็ ฝึกพอสมควรนะคะ
เห็นมีกอไก่ขอไข่แบบเป็นพยัญชนะอักษรไทยด้วยใช่ไหมเป็นเพลงที่เหมาะกับน้อง
ๆอันนี้ฝึกร้องนานไหมลูกเพลงนี้
ก็นานนะคะนานพอสมควร
นานพอสมควร
เป็นเพลงเร็วเต้นได้ดู MV แล้วน่ารักมากๆ
ตอนฝึกนี่นานแต่ตอนฟังนี่แป๊บเดียวเพราะว่าเพลงแค่3 นาทีกว่านะ
ใช่แล้ว เอามาถึงตาน้องพิมพ์บ้างดีกว่านะคะเพลงแรกที่ปล่อยออกไป
เพลงยังได้อีกค่ะ
ยังได้อีกนะคะเพลงนี้ความหมายเป็นยังไงคะ
ประมาณไหน
ก็ประมาณว่าผู้หญิงที่แต่งตัวไม่เป็นเซอร์เซอร์ เป็นแบบบ้านๆเงี้ยค่ะเราไปเจอผู้ชายที่เราแอบปิ๊งข้างใครเราก็อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เซ็กซี่เพราะผู้ชายคนนี้ชอบผู้หญิงเซ็กซี่
นะคะเป็นเพลงช้าใช่ไหมคะ
เป็นเพลงเร็ว
เป็นเพลงเร็วเต้นได้
เต้นได้เลยค่ะแดนเซอร์เซ็กซี่มากแนะนำให้ไปดู MV นะคะ MV สุดยอด
นั่นไงนั่นไงเข้าทางเลย
นะคะพี่ดูแล้ว
ดูแล้วเซ็กซี่ไหม
ฮะ
เซ็กซี่ไหมแดนเซอร์
โอ้โหอยากให้พูดเลย
อย่าให้พูดเลยนะคะ
สเปคพี่โก้แหละ
ทุกคนเลยเลือกไม่ถูกนะคะ
นะครับผม
แล้วในส่วนของขั้นตอนการเตรียมตัวเมื่อเรารู้ว่าเราจะมาร้องเพลงลูกทุ่งแล้วก็อยู่ในสังกัดนี้นะคะเป็นแล้วก็มีเพลงของตัวเองแล้วมีการเตรียมตัวนานไหมคะ
ก็เตรียมตัวนานค่ะก็ฝึกร้องก่อนร้องเพลง
เต้นด้วยไหมคะ
ฝึกร้องฝึกเต้นค่ะแต่ว่าเต้นนี่ <laughs> พื้นฐานไม่มีเลยจริงๆเต้น
อืม
ไม่ค่อยเป็นเลยค่ะ
อ๋อก็คือยากทั้งสองอย่างเลยทั้งร้องลูกทุ่งด้วยแล้วก็ต้องเต้นด้วย
ยากทั้งร้องทั้งเต้นเลยใช่ค่ะ
แต่จริงๆเนี่ยก็คือแบบการเต้นเนี่ยสำคัญที่สุดนั่นก็คือการพื้นฐานเนี่ยต้องมีถ้าไม่มีเต้นไม่ได้
อือหือ เหรอ
ใช่
ใช่ไง
มาตรฐานคิดดูแล้วขึ้นไปบนเวทีแล้วไม่มีพื้นจะยืนเต้นได้ไงเนาะ
<laughs> ไม่ใช่คนพิเศษจะได้ห่อได้ใช่ไหม
คะ พี่เต้นเป็นไหมคะ
อะไรนะคะ
พี่เต้นเป็นไหมคะ
โอ้โหอย่าให้พูด
ทำไมคะ step เป็นยังไง
จัสตินบีเบอร์เนี่ยเกิดเพราะใครลูก
เพราะใครคะ
ไม่ใช่เพราะพี่หรอก
เราจะพูดทำไมล่ะเนี่ยนะคะ
ถ้ารู้ว่าบอกพี่ด้วยพี่จะไปเรียน
เออว่าอย่างนั้นแหละนะอ่ะในส่วนของเพลงของพิมพ์นี่ใครเป็น produce ให้คะ
แม่เหมียวค่ะแม่เหมียวเป็นโปรดิวเซอร์ให้
แม่เหมียวเลยนะแล้วใครเป็นคนแต่ง
อาจารย์พยุงผิวทองค่ะ
อืมนะคะแล้วเรามีส่วนร่วมอะไรบ้างคะกับเพลงที่เราร้อง คิด create ถ้าเต้นเองหรือว่าเนื้อร้องเสริมตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างนี้ไหมคะ
ตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงตอนนี้ไม่ได้คิดอะไรเลยค่ะ
จะมีส่วนร่วมในการ
<laughs>
<laughs> มีส่วน
ร้อง
อ๋อก็คือเป็นนักร้องนี่แหละมีส่วนร่วมในการร้อง
ร่วมในการร้อง ค่ะ
เดี๋ยวมาถามน้องอายบ้างดีกว่านะครับน้องอาย
นะคะ อืมนะคะ
เพราะว่าหนูเนี่ยมาจากวงการเดินแบบใช่ไหมลูก
ค่ะ
แล้วมาร้องเพลงเนี่ยคิดว่าอันไหนยากกว่ากัน
ร้องเพลงยากกว่ามากเลยค่ะ
ยากกว่ามากเลยทำไมถึงยากกว่ามากอะเดินแบบไม่ยากเหรอลูก
หรอ
ก็ยากอยู่ค่ะแต่ว่าร้องเพลงยากกว่ามากเลย
อืม
แล้วหนูเริ่มจากเดินแบบเนี่ยนะครับตั้งแต่อายุเท่าไหร่ลูก
ก็ ตั้งแต่
จำไม่ได้
แต่ประมาณกี่ขวบลูกครับ
ตั้งแต่ประมาณ8 ขวบอะค่ะ
8 ขวบ
แล้ว ตอน2 ขวบหนูทำไมไม่เดินนะลูก
อ๋อ2 ขวบยังเดินไม่ได้ไงยังเดินแบบว่าต่อแตะอยู่อะไรอย่างงี้นะคะ
อะไร
อยากให้น้อง
แล้วตอน แล้วตอน2 ขวบพี่เดินได้ยังคะ
อ่า
อ๋อ ตอนนั้นพี่ยังคานเลย
2 ขวบนี่ยังพูดไม่ได้เดินก็ไม่ได้ด้วยนะนอนอย่างเดียวเลยพัฒนาการช้า
อยากให้พี่กลับไปเป็นเหมือนเดิมนะ
ทำไมคะ
เป็นอัมพฤกษ์อยู่ครึ่งปี
<laughs> เหมือนเดิมก็คือนอนเฉยๆนะคะ
นะครับก็สามารถที่จะส่ง SMS นะฮะมาทักทายกับน้องๆทั้งสองคนได้นะครับทั้ง48ตอง125นั่นเองนะครับ
ถูกต้องแล้วล่ะค่ะนะคะเดี๋ยวเรามาคุยกันต่อละกันนะคะอ่ะนะคะในส่วนของการทำเพลงให้ถามความรู้สึกก่อนนะคะรู้สึกยังไงบ้างที่ได้มาแบบมีเพลงเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยครั้งแรก
ก็รู้สึก <laughs> ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่ได้เพลง
ครับ
อืม
ตั้งแต่มีดนตรีหรือว่าร้องหรือออกรายการหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
ตื่นเต้น
แล้วแนวดนตรีนี่เป็นลูกทุ่งจ๋าหรือเปล่าคะหรือว่า
<laughs> เป็น ลูกทุ่งสมัยใหม่
อ๋อลูกทุ่ง
ลูกทุ่งร่วมสมัย
ร่วมสมัยนะคะแล้วของน้องอายล่ะดนตรีเป็นลูกทุ่ง
ใช่ค่ะ
ก็เป็นลูกทุ่งร่วมสมัยเหมือนกันนะคะ
อ๋อเหมือนกันนะคะฟังง่ายๆ
แต่ในมิวสิกนี่ ของเพลงของน้องอายเนี่ยเขาทุ่มทุนสร้างนะ
ค่ะ
เพราะเอาศิลปินเนี่ยมาเล่นใน MV ด้วย
จริงเหรอคะ
ใช่ วงอะไรครับ
ก็ศิลปินพวกพี่ๆสามใบเถาอะค่ะ
อ๋อพี่สามใบเถามาร่วมแสดง MV ด้วย
เป็นศิลปินเด็กรุ่นพี่
นะคะ
นะครับผมก่อนอื่นเนี่ยทุกคนเป็นศิลปินทุกคนจะมีไอดอลเป็นของตัวเองชื่นชอบโดยส่วนตัว นะครับส่วนของน้องพิมพ์นี่มีใครเป็นไอดอลครับ
ไอดอลนะคะไอดอลของหนูก็สามใบเถาค่ะ
สามใบเถาน้องๆสามคน
นะครับผม
แล้วน้องอายล่ะชอบใคร
พี่ปาวลีพรพิมลนะคะ
พี่เปาน้องเปา
ที่อยู่สารไข่ฟงใช่ไหมลูก
เปาคุณจิ้น ไปพักกันดีกว่า
ครับผม
หนึ่ง
นะก่อนหนึ่งก็อย่าลืมนะเน้นย้ำกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับทาง SMS ของเรานะครับทาง 48 125 นะครับผม
ใช่แล้วนะคะตอนนี้ไปพักกันสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาคุยกันต่อค่ะ
ครู่ครับ
ไก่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 
มีคนอีกมากมายที่รักเรา คอยห่วงใยเวลาที่ใจเราอ่อนแอ คอยเป็นเพื่อนคุยและคอย take care แต่ใจจริงๆมันเหงา เหลือเกิน เพราะคนที่เรารักไม่เข้าใจ ส่อแววตาห่างเหินไม่เหมือนเคย ห่างออกไปทุกทีเริ่มใช้ท่าทีเฉยเมยไม่เหมือนคนที่เคยรักกัน อาจจะมีคนรักมากมาย และดูเหมือนว่าฉันสุขใจทุกเวลา อาจจะมีบางคนอิจฉา แต่อย่าเลยใครไม่เป็นไม่รู้ อยากจะรู้ว่าใจดวงนี้ มันเหงา เมื่อคนรักเรา เริ่มทำตัวเหินห่าง เหมือนว่ามีคนรักแต่ความจริงแล้วใครจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ เลย อาจจะมีคนรักมากมาย และดูเหมือนว่าฉันสุขใจทุกเวลา อาจจะมีบางคนอิจฉา แต่อย่าเลยใครไม่เป็นไม่รู้ อยากจะรู้ว่าใจดวงนี้มันเหงา เมื่อคนรักเรา เริ่มทำตัวเหินห่าง เหมือนว่ามีคนรักแต่ความจริงแล้วใครจะรู้ว่าสิ่งที่เป็นอยู่ตอนนี้มันไม่ใช่ เลย มีคนอีกมากมายที่รักฉัน และดูเหมือนว่าฉันไม่เหงา อะไร แต่ความจริงแล้วฉันนั้นอยากให้เธอเข้าใจ ว่าสิ่งที่ฉันต้องการคือรักจากเธอ ว่าสิ่งที่ฉัน ต้องการคือรักจากเธอ